สวัสดีครับเช้าวันที่ 27 เดือนมกราคม พ.ศ. 2565 บ่ครับ เอา 2022 ซะ <laughs> ขอมีความสุขสุขๆครับผม คลิปนี้ก็สิมาบอกเรื่องไทยกับซาอุ เมื่อฟื้นสัมพันธภาพที่ดีต่อกันแล้ว อิหยังสิเกิดขึ้นแน่ในด้านความเจริญ ในมิติต่างๆ ระหว่างพี่น้องสองประเทศระหว่างไทยกับซาอุยังสิเกิดขึ้นมาในสิ่งที่ดีๆ ในยุคพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนาะ30 ปี 32 ปีพุ่นนี้30 ปีต้นๆพุ่นละที่เกิดความบาดหมางกัน ทูตเทิดบ่ได้เปิด มาณมื้อนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาสานสัมพันธ์ฟื้นฟูไมตรีเปิดระบบการทูตเต็มในทุกๆมิติ แล้วก็สิสานกันไปสู่สิ่งต่างๆเพื่อความเจริญรุดหน้าของทั้งสองประเทศ <laughs> ฝ่ายค้านทั้งหลายทั้งปวงที่บ่อยากเห็นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาประสบความสำเร็จอย่างแก่กลางก็โอ้ย ขี้ก็บ่ออกเหี่ยวก็บ่ใครออก กินข้าวก็บ่แซ่บ <laughs> นอนมือกายหน้าปาก <laughs> ผู้ด่าแล้วก็ด่ากักแล้วก็ทำงานดีเลยแต่พูดถึงการเมืองไทยเนาะลัดมาหน่อยหนึ่ง <laughs> ถ้ามันเป็นอยู่ถ้าบ่มีการปรับปรุงถ่ายมันเป็นคือจังในอดีต ที่นักการเมืองปลุกระดมเงื่อนไขต่างๆขึ้นมา แล้วเอาประชาชนทุกภาคส่วนมาเป็นตัวประกันมาเป็นกันชน ไปเป็นตัวแลนวิ่งชนกับฝ่ายตรงข้าม การเดินขบวนเรื่องการเมืองซึ่งเอาดึงเกษตรเรื่องเกษตรเรื่องนั้นเรื่องนี้เข้ามาเป็นหัวข้อในการเรียกร้องกับฝ่ายตรงข้ามกับฝ่ายรัฐบาลในยุคใดก็ตาม รวมมาถึงม็อบสามนิ้วปัจจุบันนี้พี่น้องป้องปายทั่วประเทศไทยทั่วโลก ต้องเข้าใจนะครับ ผู้อยู่เบื้องหลังคือนักการเมืองที่บ่ได้เป็นฝ่ายรัฐบาลต้องการได้อำนาจคือฝ่ายรัฐบาล เป็นผู้อยู่เบื้องหลังในทุกกรณีตั้งแต่ม็อบขี่ม้าแห่งยันม็อบคนเป็นล้านเป็นแสนในทุกยุคทุกสมัยทุกซีกทุกฝ่ายมันน่าจะเมิดไปนะถ้าเมิดไปมันก็สิเจริญคือจังยุโรปอเมริกาต่างประเทศ พี่น้องป้องปายทั่วโลกอเมริกาหรือประเทศไทยที่ประเทศไทยบ่เจริญเท่าเทียมอเมริกายุโรปก็เพราะว่า ปัญหามันบ่ได้เกิดขึ้นมาจาก เรื่องประชาธิปไตยที่บ่ดีหรือบ่ดีนี่ประชาธิปไตยไทยที่เหตุกันมาตั้งแต่พ.ศ. 2575ไม่ได้แพ้ของ อเมริกายุโรปจักเม็ด อเมริกายุโรป ทั่วโลกต่างๆจงเข้าใจไปนี่แล้วเป็นอย่างประเทศไทยน่ะ มันมีปัญหามาเรียกร้องสิทธิ เสรีภาพในด้านประชาธิปไตยต่างๆทั้งที่รัฐธรรมนูญประชาธิปไตยของไทยมันดีอยู่แล้ว พี่น้องป้องปายทั่วโลกชาวโลกจงเข้าใจว่าผู้อยู่เบื้องหลังเนี่ยก็คือนักการเมืองที่สูญเสียโอกาสว่าได้เป็นพรรครัฐบาล มันจะเป็นจังซี่อยู่ตลอด มันเป็นสายทางมันเป็นลูกโซ่มันเป็นทายาทอัปรีจันไรของประเทศชาติบ้านเมืองมันมาจากนักการเมืองทั้งนั้นเลย หรือนักการเมืองจะปฏิเสธดวงจันทร์ ตะวันทอง ถ้าเป็นนักการเมืองระดับจังหวัดระดับน้อยก็มีปัญหาไอ้พวกที่ตั้งพรรคสร้างพรรคนี่ที่ผู้นายทุนพรรค นี่พวกนี่ โตสำคัญที่สั่งกระจายเข้าไปหนุนม็อบจุดทุกอย่างทุกสิ่ง พอฝ่ายนี่มาเป็นรัฐบาล ฝ่ายที่ไม่ได้เป็นกับมาโทษอยู่ตลอดพอฝ่ายที่มาโทษเพราะชนะไม่ได้เป็นก็ตีกันยังเสีย จะไปโทษสถาบันพระมหากษัตริย์เลย นักการเมืองเนี่ย นักการเมืองหมู่เจ้าทั้งหลายเนี่ยทุกจังหวัดเลยทุกเขตเลยหมู่เจ้าเคยมองสันดานแห่ง การแสวงหาอำนาจของหมู่เจ้าจักเตียบ่ โทษว่าเป็นประชาธิปไตยโทษสถาบันพระมหากษัตริย์ สร้างม็อบสร้างแนวร่วมต่างๆเพื่อที่ให้มาเป็นของเจ้าของแล้วก็ดันเข้าไปให้ฝ่ายที่เป็นรัฐบาลนั้นแพ้เจ้าของที่ขึ้นไป นี่คือจุดอัปรีจุดจันไรจุดอุบาทอุบาย ในเส้นทางประชาธิปไตยเส้นทางการเมืองของประเทศไทยไม่ได้เป็นแบบนี้เพราะมันเป็นฝ่ายใดเข้ามาเป็น ติเหลือทั้งกลมัด พอเหลืองเลยมาเป็นแดงกติพอแดงเป็น เหลืองกติ สามกีบได้เป็นบ่พวกเหลืองตัวเป็นนี่ก็ต้องติ เห็นบ่ มันอยู่ยังเสีย แล้วคนที่อยู่เบื้องหลังเนี่ยมันเป็นประชาชนประชาชนก็เอียนนักการเมืองก็จะขี่นี่คืออันแต่มันปฏิเสธบ่ได้ เป็นอย่างรัฐบาลเวียดนามเขาคือถึงอยู่สงบสุขแท้เพราะมันมีนักการเมืองอย่างเหี้ย เป็นอย่างเขมร ถึงสงบสุขแท้ หวือมาที่ฮุนเซนเอาฮุนแต่พอยังฮุนเซนเป็นอย่างประเทศลาวเขามีความสุข บอกมาที่นายกรัฐมนตรีเขาจะปลุกเอา ประเทศไทยมันเป็นประชาธิปไตยอย่างผลประโยชน์มากมายมหาศาลเกี่ยวพันกัน แล้วอัปรีเส้นทางการเมืองของไทยเนี่ยอย่าว่าอัปรีแต่กูไม่เห็นพวกมึงมีคุณค่าเลยสสเนี่ยว่าจริงๆต่อ แต่มันยังสิเป็นอยู่ในแบบเดิมน่ะ แค่ว่าพวกมึงรวยเท่านั้นน่ะในความคิดของดวงจันทร์นั่น ในการที่มาสร้างถ้าฝ่ายหนึ่งไปถ้าฝ่ายหนึ่งได้เป็นฝ่ายหนึ่งก็หาแนวต่างๆเข้ามาดึงมวลชนเข้ามา มาก่อกวนอยังเสีย อเมริกาต่างๆก็ต้องหูเนี่ยนะครับว่าม็อบสามจีบเบื้องหลังก็คือนักการเมืองที่เสียประโยชน์ สิทธิมนุษยชนของทนายบ่ NGO M นั่นที่พวกศูนย์ที่สามจีบทำมาหาแดกทั้งฝ่ายตรงข้ามทำมาหาแดกทั้งฝ่ายที่ว่าตรงข้ามทั้งนั้นหมามันก็หู เส้นทางนักการเมืองที่แฝงไว้ด้วย สถุนกันแบบนี้ล่มกันเนี่ยแบบเนี่ยเพื่อต้องการก้าวไปเป็นอำนาจมันมีทางสงบดอกประชาธิปไตยใช้กับไม่ได้ดอก นักการเมืองแต่ละคนพอได้เป็นปั๊บพอที่ซอยประชาชนจังสั้นจังสี่จังสี่ อันนั้นคอเรียกร้องต่างๆที่เว้าแทนประชาชนนั่นคืออุปโลกขึ้นมาเพื่อให้มันน่าสนใจเขาเรียกเข้าไปสุดท้ายเส้นทางจริงคืออำนาจเพราะผลประโยชน์มันสูง จังสั้นเขาสิเว้ากันว่าสายการเมืองไทยน่ะ 25% 25% 35% ปัญหาต่างๆนี่เฮ็ดให้ประเทศชาติ คนไทยขาดความสามัคคีกัน แตกแยกเพราะนักการเมือง มีแต่เป็นรูปสถาบันเป็นล้มล้างสถาบันพวกมึงนักการเมืองฮุกขี้เนี่ยพวกมึงเคยปฏิวัติพวกมึงจะเทียบ่ คุณโม่มาจบด็อกเตอร์มาจากต่างประเทศ แต่ว่าความเป็นคนนักการเมืองเนี่ยพอทำก้อนฉี่ก้อนหนึ่งของคนไทยจ่อยมาสร้างความแตกแยกให้คนไทย พวกนักการเมืองก็จึงพวกมึงทั้งหมดเนี่ยเคยปฏิวัติเคยคิดจะปฏิวัตินิสัยสันดานความโลภความอยากแดกของพวกมึง15 25 35% ว่ะ ถ้านักการเมืองจะพวกมึงเนี่ยหยุดตรงนี้ปั๊บ ประชาธิปไตยจะเกิดเลย เพราะพวกมึงไม่ได้เป็นรัฐบาลผู้นั้นเนี่ยเป็นผู้นี้เนี่ยเป็นกัดกันขึ้นมาเนี่ย แล้วก็สร้างมวลชนเข้ามา ว่าจะเป็นเสื้อแดงเสื้อเหลือง ว่าจะเป็นม็อบสามจีบ เข้ามาทะเลาะเบาะแว้งกันเนี่ยเพราะว่านักการเมืองส้นตีนทั้งนั้นแล้วอยู่เบื้องหลัง มันสิสามัคคีกันได้จังได ในเมื่อพวกมึงนี่มันจบปริญญามาจากประเทศนั้นประเทศนี้ แต่งตัวหล่อแต่งแต่สวยใจแบบมึงนี่ ตั้มก็ขี้อีกแม่ ประเทศไทยมันยุ่งซี่แล้ว พูด หาเรื่องมัน ไปทำปัญหากับพอดี เฮ้ย ถ้านักการเมืองยังบ่ปฏิวัติเจ้าของยังบ่คิดมีแต่ที่โทษผู้นั้นโทษผู้นี้โทษดินโทษฟ้าโทษลมโทษการเขียนรัฐธรรมนูญ พวกมึงไม่เคยโทษเจ้าของพวกมึงไม่เคยโทษเจ้าของเลย นะ <laughs> เอาขี้นี่ลองไปดมซะก่อนสติปัญญาพวกมึงจะได้คิดสิได้หัว สร้างม็อบเข้ามาชนกันจนประเทศชาติที่เป็นสงบสุขศาสนาพุทธ เบิ้งประเทศเดียวนะเบิ้งประเทศเวียดนามเบิ้งเขมร เบิ้งเวียดนามเบิ้งประเทศลาวอย่างเขาคือมีความสุขเถอะมาเพราะมันมีนักการเมืองมาหมาแย่ นักการเมืองมันก็เป็นระบบประชาธิปไตยลดไม่ได้บ่สู่ 15% 5% อยากเป็นอำนาจเป็นแม่ใหญ่หมดทุกกระทรวงทบวงกรมมันมีโอกาส มันมีโครงการนั้นโครงการนี้สิเขาไปแดกกัน มีทั้งอำนาจมีทั้งเงินมา แม่นหรือไม่แม่น กูว่าสิบ่บอกเดี๋ยวกูเป่าแสกเป่าเมโลเดียนมาโดนล่ะ ประเทศไทยสิเจริญปฏิวัติปฏิรูป เอานิสัยสันดาน แดกบ่สิ้นสุดนักการเมืองให้มันเหมือนซะก่อนมีธรรมพิบาลมีมโนธรรมมีจริยธรรมพวกมึงเว้าอยู่ สภาบ่เว้าสวยกันเทวดาใจคือขี้นี่ ปฏิรูปพวกมึงซะก่อน <coughs> เอาเข้าไปถึง คือไปไกลแต่กูเครียดกูเป่าเมโลเดียนมาโดนมันไปโทษอันนั้นโทษอันนี้พวกนักการเมืองไหนคือมาโทษพวกมึงแน่ ดันกันขึ้นสู่อำนาจผลประโยชน์ทั้งนั้น มันยังหูเลย ปรีดิ <laughs> มาเว้าถึง พลเอกประยุทธ์นะไปไกลแล้วว่างั้นย้อนกลับมาเว้าถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาบัด ไปสานสัมพันธ์ฟื้นฟูกับอาหรับ <laughs> ถ้าเว้าการเมืองกูสั่งหมด ว่าสิได้อีหยังเนี่ย ไปสานสัมพันธ์กับ ซาอุดีอาระเบียเนี่ย ซึ่งมีปัญหากันมา30 กว่าปี สำนักข่าวหลายๆคนก็ไปถามดีว่าเป็นหยังเพชรซาอุจังสันจังสี่เขายอมเป็นหยัง มันแน่นอยู่บ่ทั้งที่ทั้งพุ่นเขาเชิญไปนำเพราะว่าทั้งพุ่นมัน34 กว่าปีแล้ว มันเขาบ่คือคนไทยดิ คนไทยเนี่ยอาฆาตแค้นแต่ผลประโยชน์อำนาจกัดกันแล้วก็สร้างมวลชนเสแดงเสเหลือง สามนิ้วมากัดกันเนี่ยกัดเพื่อแต่การเมืองทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ย แม่งสะทุนนี่เลย นักการเมืองทั้งหลายพวกมึงคิดที่ปฏิวัติพวกมึงได้คิดสันดานคิดใจของพวกมึงเนี่ยเอาอย่างเหตุ หัวใจพวกมึงเอาอย่างเหตุเอาขี้บ่ สักวันซึ่งท่านสงบสุขมันทุกพรรคทุกฝ่ายนั่นแหละ ลดทิฐิลงลดผลประโยชน์ลงลดอำนาจลง ทั้งสิ่งกันขึ้นมาหางสิแล้วเมื่อปีมาสั่น ว่าไฟไหน พอแดงเนี่ยเป็นเหลืองก็หึม พอเหลืองเนี่ยเป็นแดงก็หึม ว่าสามจีเบื้องหลังที่นักการเมือง มึงนี่ขี้เลยเอาใจยังเฮ็ดเอาขี้บ่ เฮ็ดให้ประชาชนคนไทยแตกแยกเพราะพวกเมืองคือนักการเมือง ที่กูบอกคักหลาย กูสั่ง เนี่ย เอามาเว้าถึง <laughs> พลเอกประยุทธ์ไปสานสัมพันธ์ฟื้นฟูกับ ซาอุดีอาระเบียเนาะครับ มานี่ก็พวกเขาไป พวกซาอุดีอาระเบียเนี่ย พวกแขกซาอุเนี่ย เพิ่นใจกว้างใจใหญ่เพิ่นลืมคำมาคาดบ่คือนักการเมืองไทยหูขี้หลากแดงทั้งหลายเนี่ย กูไม่ได้ขอนักการเมืองไทยกินแดกดอกฝีมือกูล้วนๆ ทุกอย่างเขาปกเขายกได้ ถึงได้เชิญ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไปเว้าอยากคบทั่วโลก การเมืองไทยเนี่ยฝังเข้ากระดูกดำ แล้วก็ไปโยนฉี่บนให้ประชาชนไปโยนฉี่ไฟนั่นไปโยนฉี่ไฟนี่ปลุกกระแสขึ้นมา มึงเอายังเฮ็ดใจเอาขี้เอาสันดานเหี้ยเฮ็ดใจพวกมึงแต่ละคนนี่ประเทศชาติว่าเจริญรุ่งเรืองแบบนี้ ซาอุเพิ่นใจกว้างเพิ่นเปิดแล้วก็เชิญแล้วก็คุยกันมา จนเปิดการทูตเต็มมิติ ถ้าประเทศไทยเนี่ยเปิดสัมพันธภาพฟื้นฟูด้านต่างๆกับซาอุได้เนี่ยปั๊บเนี่ย ประเทศต่างๆเนี่ยที่ติด ประเทศซาอุเนี่ยมีพื้นที่2 ล้าน กว่าตารางกิโลเมตรพวกนี้ แล้วก็ ในด้านต่างๆเนี่ยแล้วก็เป็น ประเทศที่ใหญ่ที่สุด อันดับ2ของอาหรับ รองจากแอนจีเรียครับ แล้วก็ประเทศต่างๆว่าจะเป็นประเทศจอร์แดนอิรักคูเวต กาตาร์บาเลน สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ แล้วก็ประเทศเยเมน พวกมูเนี่ยที่ติดอยู่กับ ซาอุซึ่งซาอุเนี่ยเป็นศูนย์รวมของอาหรับด้านต่างๆก็ที่เข้ามาคบกับไทยค้าขายขึ้น ผลประโยชน์ต่างๆความเจริญรุ่งเรืองต่างๆมันได้สู่คนมันได้ทั้งเสื้อเหลืองเสื้อแดงบักม็อบ3 นิ้วเวลาเขาเห็นที่ก็หยุดซะก่อน หยุดเศร้ากัดกันคือหมาซะก่อนในพ่อพวกมึงอ่ะ เศร้าแยงขี่กันซะก่อน มันได้ทุกฝ่ายนะมันได้ตั้งแต่เฒ่าประยุทธ์บ่มันได้ตั้งแต่พวกเสื้อแดงเสื้อเหลือง3 นิ้วมันได้ทั้งหมดเวลามันดีก็เอาซะก่อนให้มันเป็นชาตินิยมคือแต่อยู่ในเทศสเตทอังกฤษเวลาเขาดีเขาหุ่มกันเฮ็ด พวกมึงนี่ขนาดดีก็ยังจะกัดมันคือหมาเนี่ยนะกันมึงหมาเนี่ย สิ่งที่มันดีมันหยุดซะก่อนพอซะก่อนมันเป็นผลประโยชน์น้ำมูกน้ำมันจากประเทศถ้าซาอุได้ประเทศเดียวเนี่ย ประเทศต่างๆที่เขาร่ำเขารวยเขาขายน้ำมันมันได้หมด ประชาชนเนี่ยผลเงินมันจะตกกระจายไปหมดสมัยเสานะ ว่าจะอยู่พรรคไหนพรรคเพื่อไทยบ่พรรคประชาพรรคพลังประชารัฐบ่พรรคประชาธิปัตย์พรรคภูมิใจไทยบ่ มันได้หมดมันได้ทุกส่วน นักข่าวยังไงคือจังช่องสามเนี่ยบักติดคุกมาแล้วมึงแบบจะทับหมาเนี่ยนักข่าวจังมึงเนี่ยมันกินตีนหมดเอาอย่างเงี้ยหัวใจ ไม่ได้ยกย่องอย่างมันตกถึงประชาชนผู้นี้ เงินทองป่องไปหลายผลประโยชน์มันตกเพื่อประเทศไทยเฮา น้ำมันดีเนี่ยจังประเทศอเมริกาจังอังกฤษเนี่ยยอมรับเลยยุโรปประเทศใดก็ตามเวลารัฐบาลเขาได้เปรียบเขาจะคบกันนั่นเขาสิแม่นั้นเขาเชียร์กันไปไหนฝ่ายต่างๆเขาคือสิโอเคยกมือกันอุ้มชูกันเขาถึงเจริญทั้งด้านจิตใจทั้งวัตถุแต่นักการเมืองไทยเจริญแต่วัตถุจิตใจนี่หัวใจพวกมึงยังเอาฉี่เฮ็ดอยู่ ยังกับเสียงเมียงเฮ็ดอยู่ ยังเอาโลภเอาโกรธเอาหลงยิ่งใหญ่ก็ฟากฟ้ามาสมมติเป็นอยู่ มึงปฏิวัติพวกมึงก่อน สร้างม็อบอันนั้นมาเฮ็ดเด็กน้อยเขาก็ติดคุกที่ว่านุ่มสาวจะประชาธิปไตยแม่มอย่างเผด็จการอย่างเขาก็ไปไม่ได้ไปสร้างอุดมการณ์เขา ถ้าว่าเผด็จการมาแต่เขาก็ให้เลือกตั้งเหมือน พวกอยู่เบื้องหลังมันสบายถ้าชนะมาก็ได้เป็นนายกก็เป็นรัฐมนตรีผลประโยชน์ถ้าบ่ชนะมาก็เด็กน้อยหมู่นี่หนุ่มสาวมหาลัยธรรมศาสตร์จุฬา ต่างๆคนกงคนจันติดคุกแทนพวกมันไปสร้างอุดมการณ์พวกโมลิโตนเขาบ่นักการเมืองไฟข้านอะไรต่างๆเนี่ย พวกมึงก็หัวใจเฮ็ดชีบ่ว่านี่ตนเขาบ่ พ่อแม่เขาเขาสิเลี้ยงมาได้นั่น พวกมึงนี่ สัตว์มนุษย์อีหลี มาเบิ่งถ้ากันได้แล้วประเทศต่างๆที่เขาร่วมประเทศมันนี่เป็นประเทศค้าขายน้ำมัน ผลประโยชน์ต่างๆมันนี่ตกถึงประชาชนทุกหมู่ทุกเหล่าหมด ยามยังสี่ต้องซอยกันสุขกันสู้ เพื่อประเทศไทยนายกประยุทธ์เราไม่ได้อยู่อีก100 ปี200 ปีเราก็ต้องมีรัฐบาลใหม่เข้ามา พวกสูว่ามักช่วงเนี่ยถ้าพวกสูว่าประชาชนจะไหนเรียกตั้งหัวหน้าสู้ก็ไปเรียกพรรคที่สู้มักสู้ชอบ เอามาเป็นรัฐบาลแล้วก็บริหารดีๆของพลเอกประยุทธ์ กูก็จะเชียร์พวกมึง โอ้ยกูสั่ง เป็นนักการเมืองเรียนระดับร้อยอันด็อกเตอร์แต่งตัวเบ้าสภาเบ้ามาก คือใจเอาขี้เฮ็ดเนี่ย ยุแยงแต่แข็งรวยคนไทยทะเลาะกันแต่จะมีนักการเมืองมา ปฏิวัติ ต้องหันเนาะปฏิรูปมองนี่เนาะปฏิรูปรัฐธรรมนูญปฏิรูปสถาบันยกเลิก พวกมึงเคยคิดว่าหัวใจพวกมึงน่ะคือขี้เฮ็ดคือจันทานน่ะคืออัปรีเฮ็ดหัวใจพวกมึงพวกมึงเคยที่ปฏิวัติหัวใจพวกมึงที่มันเป็นอัปรีนี่บ่ ว่าฝ่ายใดเป็นกับทะยุทะแยงประชาชนออกมาทะเลาะเบาะแว้งกัน จนประเทศไทยจะขาดความสามัคคีไป ที่จังหวัดจังหวัดจังหวัดนี่อยู่ในความสามัคคีพนักการเมืองมาเป็นแบ่งจังหวัดนั่นแบ่งจังหวัดจังหวัดจะไปแบ่งอำเภอเดช วางใจนักการเมืองนะผมจะได้คุมพื้นที่ไงเขาขี้เฮ็ดที่นี่ ไปเบิ่งรัฐยังไงของอเมริกาเนี่ยยัง แคลิฟอร์เนียลาสเวกัสใหญ่กว่าไทยอีกเขาไม่อยากแบ่งคิดว่าที่แบ่งเขตนั่นเขตนี้เนี่ยเขาตบปากเลยไปบอกเรื่องแบ่งซ้ำนี่มันถึงเป็นเอกภาพ ประเทศไทยเพื่อคะแนนเสียงเพื่อตั้งกลุ่มคะแนนเสียงได้ถ้ามันแยกอุบลในหาจังหวัดมันก็สิแยกเป็นจังหวัดอำเภอละจังบ่มีหอดอำเภอจังหวัดมัดนี่คือนักการเมืองสมมุติว่ามันอุบลทั่วประเทศ อัปรีจันไร หัวใจนักการเมืองไทยนะปฏิวัติพวกสูซะก่อน มาเบิ่ง ในการเข้าไปพัฒนาการต่างๆเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการค้าการขาย โดยเฉพาะที่ท่องเที่ยวของซาอุกับมิตรหม่องงามๆ ไทยไปเที่ยวซาอุซาอุมาเที่ยวไทยผลประโยชน์ตกไปถึงสุขุสุคนทุกพวกทุกกลุ่มว่าจะเป็นแดงเป็นเหลืองเป็นสามนิ้ว ยามมาดีๆก็ต้องซอยสุกซอยนิ้วซอยทรงกัน คิดซะว่าเพื่อประเทศไทยเพื่อชาติบ้านเมืองของไทย ยามมันยังสี่ก็ต้องรวมใจกัน เฮ็ด หาปัญญาต่างๆเฮ็ดจังไดมันที่มีความสัมพันธ์สูงคิดถึงการค้าขายเอทีต่างๆซอยกันสุขกันอยู่ พอมันถึงบทเล่นการเมืองสู้กันถึงว่ากัน อันนี้เอาขี้เฮ็ดใจตลอดมีแต่ปฏิวัติผู้อื่นปฏิวัติสถาบันปฏิวัติกฎหมายปฏิวัติตำรวจปฏิวัติทหารปฏิวัติข้าราชการทุกองค์การทวงทบวงกรม ทั้งที่มันต้นตอในการแดกคอร์รัปชันคือนักการเมืองที่กินหนักที่สุด พวกมึงเคยคิดถึงใจพวกมึงเอาขี้นี่เฮ็ดเอาอัปปีนี่เฮ็ดมา ไปโทษแต่กระทรวงทบวงกรมนั่นไปโทษแต่กระทรวงกระบวงกรมนี่ไปโทษตั้งแต่ข้าราชการกระบวงนั่นบวงนี่เขากินหากินสิบ นักการเมืองแตกแต่ละเทียระดับใหญ่น่ะโครงการหมื่นล้านเนี่ย35% นี่หมื่นล้านฟาดไป 3,500 ล้านแล้ว พวกมึงเอาขี้เฮ็ดใจเลย พอพลเอกประยุทธ์ไปสาอุได้กระโจมตีแล้วจังสั่นจังสี่จังสั่นจังสี่ มันเป็นผลดีต่อประเทศชาติบ้านเมือง ความมั่นคงในเรื่องต่างๆที่ว่ามีผู้ก่อการร้ายแฝงเข้ามาเนี่ย มันมีหน่วยความมั่นคงหน่วยต่างประเทศเขาดูแลอยู่แล้วทุกๆประเทศมันเป็นสี่หมด บ่ต้องไปทำทายานหรอกมันมีไปหมด บ่ต้องไปย่านมันมีไปหมด พอถึงความสามัคคีต่างๆต่างๆก็ยังติตีกันก็ยังทะเยาะทะแยงกัน สรุปเลยครับ ยุคพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยเข้าไปสานสัมพันธ์กับซาอุเนี่ยซึ่งเป็นประเทศโลกมันเป็นประเทศศูนย์กลางเนี่ย ย่อมมีการค้าขายในด้านต่างๆ ต่อกันซึ่งกันและกันขึ้นอยู่กับว่าผู้ใดมีวัตถุดิบหลายๆสิขายแบบใด มันนี่ผลประโยชน์ก็ไปตกถึงพี่น้องซาอุในส่วนที่เขาบ่มี ผลประโยชน์สินค้าตั้งผลประโยชน์ในด้านต่างๆที่มาถึงไทยก็ไปตกถึงทุกชนชั้นแต่รากหญ้าถึง อายันเรือรบ งานแบบนี้มันได้ทุกฝ่าย ฉะนั้นมันน่าจะร่วมใจกัน ถ้าว่าพ่อมักพลเอกประยุทธ์ กับ งวดเรียกตั้งงวดหน้าใกล้สิมฮอดแล้วตั้งใจไปเรียกพรรคที่หมู่เจ้าที่แหละแต่ประชาชนเนี่ย กูสิด่าแต่นักการเมืองแต่ประชาชนจังหมู่เฮาแต่ว่าบ่มักแต่ประยุทธ์เลือกตั้งงวดหน้าก็เตรียมใจไปเลือกตั้งพรรคที่เจ้ามักไปเรียกกันหลายๆแล้วก็สิได้บริหารแผ่นดินให้มันดีกว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไปตามกันเมืองบ่ต้องไปสั่งประชาชนมาเดินกระบวนเลยมันทะเลาะกันวุ่นวายฆ่ากันเหมือนนึงเพื่อนจังซี่ จับกันกับคุกเข้าตารางเอากฎหมายเนี่ยมันก็ต้องจับถ้ามันมาแบบเนี่ยประเทศไหนก็จับ มันก็ได้แต่สงสารกันเพราะมันเป็นอยู่ในกระบวนการกฎหมายแล้ว ฝ่ายไหนที่ว่า ฮักพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาว่าบริหารจัดการเมืองดีก็ไปเลือก ฝ่ายไหนหลายๆมีการจัดตั้งได้ฝ่ายนั้นก็เลยเป็นรัฐบาล อยากเห็นมิติการเมืองไทยเลยบ่เห็นม็อบต่างๆที่นักการเมืองหนุนหลังน่ะอยากเห็นอยู่ในยุคพ.ศ. ใน ทศวรรษนี้ทศวรรษหน้า อันนี้พอปั๊บสร้างม็อบขึ้นมาเลยม็อบไผที่ไปด้วยใจของเจ้าของบ่มีหรอกพิจารณาการเมืองมัน เป็นผู้อยู่เบื้องหลัง เอาสรุปไปเลยมาหน่อยครับ ในการฟื้นฟูสัมพันธ์ของอาหรับ ระหว่างไทยกับอาหรับเป็นหมู่เป็นมิตรกันเนี่ย มันเป็นผลดีต่อสองประเทศ ส่วนไทยเองส่วนอาหรับศูนย์กลางแต่เห็นมาอาหรับเขามาฟื้นฟูสัมพันธ์กับไทยได้ประเทศนี้รอบข้างไม่ว่าจะเป็น ประเทศบาเลกาตาคูเวต พวก สหรัฐอเมริกาต่างๆเนี่ยที่ประเทศเราด้วยนั่นเขาก็จะเขามาเที่ยวตามประเทศที่เป็นผู้นำของเขา คบประเทศเดียวได้มาอีก7-8 ประเทศพุ่น เขาที่ไปหวังตั้งแต่ค้าขายจุดใหญ่กับอเมริกาอย่างเดียวถ้ามีปัญหาปั๊บเขาตัดนั่นตัดนี่เป็นไงล่ะ เขายื่นเงื่อนไขนั่นเงื่อนไขนี่สั่นกี่ดีบ่ไทย แต่การค้าขายเก่งมันต้องค้าขายในทั่วโลก ตัว นี่ถึงเป็นจุดการค้าขายกระจายเข้าไป เนาะครับคลิปนี้ก็ ขอให้ความสัมพันธ์กับซาอุเนี่ยผมอยากไปเที่ยวซาอุครับผมอยากไปเบิ่ง สิ่งเก่าๆที่ปลูกสร้างกลางทะเลทรายเดี๋ยวค่าเครื่องบินกับบ่แพง แต่มันค่าอาหารแพงผมก็สิกินมื้อละคาบก็เพราะผมบวชเคยบวชเป็นพระธุดงค์ผมกินมื้อละคาบผมก็อยู่ได้ <laughs> ผมอยากไปเที่ยวบ้านเพิ่นอยากไปเที่ยวยุโรปไปเที่ยวนี่น่ะแต่ว่ายุโรปก็เห็นมาหลายแหละเขาเว้าแต่ซาอุเนี่ยมันยังเป็น แบบนั่นอยู่ไปเบิ่งสิ่งก่อสร้างในสมัยโบราณเพิ่นเนาะครับเนาะ คลิปนี้ครับท้ายสุดอีหลีครับก็ขอให้พี่น้องป้องปายทั้งเมืองไทยเนี่ยฮักกันหมดทุกกลุ่มทุกเผ่าแล้วก็ ขอให้พี่น้องป้องปายทั้งไทยทั้งซาอุนี่ฮักกัน มีความซื่อสัตย์มีความซื่อสัตย์มีความจริงใจซึ่งกันและกัน เนาะครับตลอดไปคลิปนี้ขอมีความสุขสุขๆของครับที่เข้ามารับชมรับฟังครับ